29 กรกฎาคมในครานั้น สุดเลื่อนลั่นขึ้นจอมครองกรุงศรี พระนเรศเป็นเจ้าของครองธานี ทั้งกรุงศรีเป็นสุขทุกคืนวัน ฝ่ายพม่าเห็นทีมีโอกาส คิดว่าชาติไทยไม่สุขทุกอาถรรพ์ พระพี่พระน้องต้องชิงกัน พม่ามันคิดต่ำระยำจริง ส่งกำลังมาประชิดติดขอบเขต ขอบประเทศเมืองไทยมหาสวรรค์ หวังจะตีเอาไปเป็นของมัน ยกพ กันมาไม่แคลนหลายแสนคน พระนเรศรู้ข่าวทรงพิโรธ กูแสนโกรธพม่าทำยำกรุงศรี ถึงคราวแล้วศึกใหญ่ใกล้ราวี ศึกคราวนี้ชี้ชะตาฆ่าสองเมือง ออกไปตั้งยังทัพพร้อมดับจิต มวลหมู่มิตรทหารกล้า มาเป็นเรื่อง อยู่ที่หนองสาหร่ายใจแค้นเคือง รอรับเรื่องมีบัญชา ว่ากระไร แม้สักก้าวกูไม่ถอย ถึงกูด้อยกำลังกว่า เพราะที่มึงเหยียบย่างมา ทุกดินหญ้าคือบ้านกู ทุกดินหญ้าคือบ้านของกู ศึกครานั้นเป็นที่รู้กันว่าเป็นศึกยุทธหัตถี ระหว่างสมเด็จพระนเรศวร กับพระมหาอุปราชมังกยอชวา สุดท้ายฝ่ายพม่าพระมหาอุปราชมังกยอชวาต้องสิ้นพระชนบนคอช้างอยู่กลางศึก เหล่าทหารพม่าต้องล่าถอยกลับไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในวีรกรรม ของสมเด็จพระนเรศวร ในวันนี้ เมื่อ 434 ปีที่แล้ว เป็นวันที่ พระองค์ทรงขึ้นครองราชสมบัติ ขอพวกเรา จงร่วมกันน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ ทรงคืนความเป็นไทย ให้ลูกเหลนหลานโหลน ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข จนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวร จอมมหาราชัน ข้าคือ องค์พระนเรศ ปก ของปวงประชา ศัตรูหน้าไหน คิดมาข่มเหง จะเป็นใคร ชาติใดข้าไม่คลางเกรง จะเอาเลือดของมันละเลงแผ่นดิน ข้าคือชาติเชื้อนอเนื้อกษัตริย์ ข้าจะยืนหยัด รักษาแผ่นดิน รักชาติเหนือกว่า รักใดทั้งสิ้น แม้เลือดหลั่งรินข้าจะกำราบปราบศัตรู เกิดมาเพื่อนำไทยให้เป็นอิสระ นำชัยชนะมิให้ไทยต้องอดสู ของไทยหาญกล้าไม่เคลิ้มเกรงศัตรู จะลุกขึ้นสู้เพื่อให้ไทยอยู่คู่ปฐพี ข้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทุกคนด้วยครับ 434 ปีแห่งการเสด็จขึ้นครองราชสมบัติครับ แล้ววันนี้การแสดงอันยิ่งใหญ่ตระการตาได้จบลงแล้วนะครับ และนี่คือความร่วมแรงร่วมใจของทุกคนจริง ๆ ครับ ไม่ใช่เฉพาะชมรมอาวุธไทยโบราณเรือนนเรศเท่านั้นครับ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักแสดงหลากหลายท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นว่าที่ร้อยตรีจิรวัฒน์พลอยดีครับพลอยดีเลิศรับบทองค์สมมุติสมเด็จพระนเรศมหาราชนะครับ คุณสุโขทัยนาคินครับ รับบทลักไวยธรรมู คุณคณาอันยอดเกต รับบทมณีจันทร์ครับ คุณกิตติศักดิ์เฉยบางครับ รับบทพระเอกา คุณณัฐพัฒน์จิรธรวัฒน์รับบทพญาเกียรติ คุณนราทิพย์วันลบ รับบทพญาราม ดรวุฒิรัตน์หลิวเกรียงไกรรับบทนันทบุเรง ดรวราดรดวงจันทร์ครับ รับบทมหาเถรครับ และนักดาบจากเรือนนเรศนักศึกษาอาชีวะพิษณุโลกนักศึกษาจากม.พิบูลสงครามครับ น้องนักเรียนจากพิชินราชและจากกันบุญครับขอบคุณเจ้าอาวาสโพธิญาณอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ ขอบคุณและปรบมือดัง ๆ เลยครับ และขอบคุณผู้พากย์บทบรรยายครับ คุณอิทธิพรดำรงกุลครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับรวมไปถึงแน่นอนครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับพี่สหัสครับครูสหัสครับ อยู่เบื้องหลังครับมือดัง ๆ เลยนะครับ ถ้าเป็นปกติแล้วผมจะเชิญชวนทุกท่านได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ แต่ในยามไม่ปกติเช่นนี้ นี่คือความร่วมแรงร่วมใจแล้วผมรู้สึกได้เลยว่าทุกท่านนั้นมีความปิติยินดียิ่งครับ และนี่คือการที่เราจะมาร่วมกันในวาระครบรอบ 430 ปีในครั้งนี้ครับปรบมือดัง ๆ ให้กับทุกๆ คนที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ครับนักแสดงทุกคนด้วยครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ แต่วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมชมในเวลาอันสั้นแห่งนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับขอบคุณพี่หม่อมหลวงนะครับ พี่หม่อมช้างด้วยนะครับผมที่วันนี้ได้มีโอกาสมาให้ความรู้พวกเราและได้ทำให้เรารู้สึกเลยว่า การที่เราได้มีโอกาสเห็นถึงความสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น เราจะรักและหวงแหนแผ่นดินไทยนี้เราได้ต่อไปอย่างไรนะครับผม แล้วก็หากว่าท่านไหนที่อยากจะได้มีโอกาส ได้ร่ำเรียนครับ เกี่ยวกับเรื่องของการฟันดาบ เกี่ยวกับเรื่องของวิชาอาวุธโบราณครับ เรือนนเรศครับผม หรือว่าชมรมอาวุธไทยโบราณเรือนนเรศก็ยังเปิดให้ทุกท่านได้ส่งบุตรหลานของท่านหรือตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการรำไทยโบราณฟรีนะครับฟรีนะครับแล้วท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้เข้าไปดูใน Facebook ได้ครับผม ขอบคุณนะ ขอบคุณนักแสดงทุกท่านครับสามเมตรตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะครับ เข้ามาหลบด้านในก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ